คุณกวีครับทุกวันนี้สิ่งที่คนพูดกันเยอะมากก็คือว่าโลกของเราเนี่ย จากนี้ไปจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้วก็เพราะว่าเจ้าโคโรนาไวรัสนี่แหละโดยเฉพาะเรื่องการสื่อสารการเดินทางเนี่ยคุณกวีเองตอนนี้ก็เผชิญกับความเปลี่ยนแปลงอย่างมากแล้วเพราะว่าปกติเนี่ยคุณกวีต้องเดินทางทุกสัปดาห์นะครับแต่ว่า2เดือนที่ผ่านมานี่ติดแงกอยู่ที่บ้านไปไหนไม่ได้เลยนะครับ การสื่อสารก็ต้องทำผ่านทางออนไลน์อย่างเดียวเนี่ยคุณกวีคิดว่าความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะกับคุณกวีด้วยนะครับเพื่อจะเปรียบเทียบคิดว่ามันจะเป็นความเปลี่ยนแปลงเฉพาะหน้าในช่วงเวลาที่ โรคระบาดนี้ยังอาละวาดอยู่ว่าคิดว่ามันจะมีความเปลี่ยนแปลงในระยะยาว
อ๋อผมคิดว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะมีผลระยะยาวเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงในลักษณะนี้มันไม่ใช่เฉพาะแต่ประเทศใดประเทศหนึ่งมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีผลกระทบกระเทือนต่อทุกๆประเทศเลย200กว่าประเทศแล้วก็ สมาชิกขององค์การสหประชาชาติทุกประเทศถูกกระทบกระเทือนไปหมดฉะนั้น สิ่งที่ จะดำเนินต่อไปในอนาคตนะครับก็จะเป็นสืบเนื่องจากสิ่งที่หยุด เรียกว่าหยุดชะงัก ทุกรูปแบบทุกมิตินะครับซึ่งจะต้องใช้เวลา อย่างผมตัวเองตอนนี้ก็ไม่ได้ไปไหนอยู่ที่บ้านนะครับก็ต้อง ฝึกนิสัย นะครับติดกับบ้านคือออกนอกบ้านไม่ได้เป็นเดือนแล้วนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนนะครับเราจำเป็นที่จะต้อง หัดให้เป็นนิสัยการเดินออกไปข้างนอกจะต้องไม่ลืมใส่ ห้ามลืมใส่หน้ากากหรือว่าอาจจะต้องรักษาระยะทางเวลา
หน้ากาก
เดินเข้าหาคนพูดจา หรือถือของทำนองนี้ผมคิดว่า
อืม
สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งใหม่แต่ความคิดนะครับหรือวิธีการต่างๆนี้เนี่ยนะครับก็ยังต้องใช้คือปรัชญาชีวิตเหมือนเดิมนะครับ จะเปลี่ยนไม่ได้นะครับว่าจะต้องมีความรับผิดชอบจะต้อง มีจิตใจเอื้อเฟื้ออารีเพราะสังคมตั้งแต่นี้ต่อไปแล้วเนี่ยนะครับ
อืม
จะต้องอยู่ร่วมด้วยช่วยกันยิ่งมากขึ้นนะครับคนหนึ่งทำเสียเนี่ยอาจจะมีผลกระทบกระเทือนแล้วก็นี่เป็นสิ่งที่กำลังทดสอบ คนไทยประเทศไทยและสปิริตของไทยในขณะนี้ครับ
ค่ะ
ถ้าจะพูดถึงวงการสื่อโดยเฉพาะคุณกวีนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เราก็รู้ว่าก็ถูกเทคโนโลยีทางด้านการสื่อสารเนี่ยปั่นป่วนคือว่า disrupt มากันมากพอสมควรแล้วใช่ไหมครับหนังสือพิมพ์ก็ปิดไปหลายฉบับ ไอ้ทีวีก็อยู่ไม่รอดใช่ไหมครับแต่ว่าไปเจอไอ้ศึกโคโรนาไวรัสอีกรอบหนึ่งเข้าไปอย่างนี้นะคุณกวีคิดว่า
ใช่
ในแง่ของการเป็นสื่อที่จะมีบทบาทในการรายงานข่าวสารแล้วก็ในเชิงธุรกิจด้วยเนี่ยคิดว่ามันผลกระทบมันน่าจะเป็นยังไง
ผลกระทบแน่นอนเพราะว่า เท่าที่เห็น หนังสือพิมพ์ก็หยุดกิจกรรมไปหลายฉบับเช่นกันแต่สื่อทางด้านออนไลน์นี่นะครับก็ผุดขึ้นมานะครับฉะนั้นในอนาคตนี้นะครับคุณภาพของนักข่าวเนี่ย
ครับ
คนส่วนใหญ่คุณเทพชัยคุณณัฐาคนมักจะบอกว่าแม้จะต้องเก่งเรื่อง IT เทคโนโลยีจะต้องรู้จักพูดออกหลายๆช่องนะครับอันนั้นเป็น เพียงแต่บันไดขั้นแรกเท่านั้นผมคิดว่าตั้งแต่นี้ต่อไป นักข่าวนะครับจะต้องมีความรอบรู้ แบบบูรณาการนะครับ
อืม
ทั้งทางด้านวิทยาศาสตร์ทั้งทางด้านกฎหมายทั้งทางด้านประวัติศาสตร์ทั้งทางด้านวัฒนธรรมจะเห็นว่าการที่จะ
อืม
รายงานนะครับถ้าจะรายงานเรื่องเกี่ยวกับ โควิด -19 นี้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าจะเขียนบทวิเคราะห์ระหว่างสหรัฐกับจีนนี่จะต้องเข้าใจวัฒนธรรมจีนจะต้อง เข้าใจ วัฒนธรรมนะครับปัจเจกชนของสหรัฐอเมริกา ว่าทำไมเนี่ยเตือนออกไป อย่า เดินเข้าใกล้ชิดกันอย่าเดินตากแดดหรือไปชายหาด อย่าลืมใส่หน้ากากไม่มีใครฟังแต่ทำไมคนจีนเนี่ย พอบอกว่าใส่หน้ากากห้ามออกจากบ้าน อู่ฮั่นทุกคนทำตามหรือเวียดนามหรือประเทศไทยก็ตามประเทศไทยนี่ครึ่งๆกลางๆครับเพราะว่าคนชอบฝ่าฝืนกฎข้อบังคับนะครับฉะนั้นเนี่ย
อืม
โควิด -19 เนี่ย เป็นบทเรียน บทแรกของอนาคตของสื่อว่า ใช้ IT อย่างเดียวไม่พอจะต้องใช้ Artificial Intelligence เข้ามาช่วยวิเคราะห์ถ้าใช้เป็นจะต้องใช้ Cloud Data ชุดใหญ่เพื่อที่จะหา
อืม
บทสรุปนะครับที่มีความเข้าใจอย่างเช่น ตอนนี้คนก็เริ่มเขียนแล้วนะครับว่าทำไมไต้หวันทำไมจีนสิงคโปร์
อืมใช่อืม
จึงมีวิธีการที่ ควบคุม นะครับการ แพร่ขยายของไวรัสโควิดนะครับ ต่างจากสหรัฐอเมริกาต่างจากสวีเดน
ใช่
การเขียนถึงสวีเดนนี่เราก็ต้องเข้าใจถึงสวีเดนนะครับระบบการเมือง
อืมอืม
แล้วก็ความคิดของคนสวีเดนสิ่งเหล่านี้เนี่ย อนาคต นักข่าวจำเป็นที่จะต้องรู้จัก ถึงแม้ว่าจะไม่เกี่ยวกับโรคระบาดเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
ครับ ใช่
โลกเนี่ยมีความใกล้ชิดแล้วก็ความเชื่อมโยงเนี่ยมันมีมากขึ้น
ครับ
ค่ะ
ถ้าไม่มีความเชื่อมโยงมากขึ้นโรคระบาดก็คงไม่ไปเร็วแบบนี้ฉะนั้นความรู้จะต้องบูรณาการทุกๆมิติครับคุณเทพชัย
สิ่งที่ เออ ครับ
ค่ะ
เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นคุณกวีผมคิดว่ามันเป็นมากกว่าการระบาดของโรคนะมันเป็นเรื่องของการทดสอบเป็นการ ทำให้เราเห็นถึงสภาพของสังคมแต่สังคมจริงๆว่าคนเขาอยู่ยังไงคิดยังไงมีค่านิยมแบบไหนนะครับผมว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่คุณกวีพูดก็ถูกนะครับว่าที่อนาคตนักข่าวต้องเรียนรู้สภาพสังคมมากกว่าแค่ปรากฏการณ์กับสิ่งที่แถลงละมันต้องเข้าใจประเทศนั้นๆสังคมนั้นๆประวัติศาสตร์วัฒนธรรมของคนในสังคมนั้นๆเพื่อจะรู้ว่าทำไมเขาถึงมีพฤติกรรมแบบนั้นทำไมก็ถึงออกมาคัดค้านเรื่องการใส่หน้ากากการมี social distancing เหมือนในอเมริกาที่เกิดขึ้นในหลายรัฐใช่ไหมครับและทำไมบางรัฐบางประเทศถึงได้ยอมทำตามอย่างง่ายๆเลยเพราะมีความเชื่อรัฐบาลหรือว่าเชื่อในสิ่งที่รัฐบาลบอกนะ
ใช่ใช่ ใช่ทีนี้เรื่องที่สำคัญอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่า นักข่าวสื่อมวลชนเนี่ยยังไม่สามารถสร้างวาทกรรมที่เป็นของคนไทยเองส่วนมากชอบไปจำขี้ปากฝรั่งเอามาเขียน
อืม
นะครับเราไม่สามารถที่จะเข้าใจตรรกะ วิธีคิดวิธีการกระทำของคนไทย อย่างชัดเจนเวลาเราเขียนเนี่ย เราจะต้องเข้าใจสิ่งนี้เราจะต้องมีวาทกรรมมีหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า narrative ของคนไทยเองนะครับอย่างยกตัวอย่างเนี่ยการต่อสู้โรคระบาดโควิด -19 เนี่ย เราสามารถเขียนวาทกรรมที่เป็นของไทยบทบาทของอสม.ยกตัวอย่างอาสาสมัครทั้งหลายเนี่ยซึ่งประเทศอื่นไม่มีแต่ก็ไม่มีคนเอามาเขียนนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งความน่าเชื่อถือตอนนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่แปลกจริงๆว่าหลังจากที่มีสปปสตปใช่ไหมฮะคือ
สปสชหรือเปล่า
ครับ
center ของโควิดเนี่ย
สบคค่ะ
ครับศูนย์
ความน่าเชื่อถือ
สบก
ค่ะ
สปอ ความน่าเชื่อถือเนี่ย
เป็นโควิด center
นะครับของโฆษกเนี่ยดร.ทวีสินเนี่ยดีขึ้นมากเลยแน่นอนในอนาคตเนี่ยมันจะไม่เป็นแบบนี้ฉะนั้นความน่าเชื่อถือเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับมันจะทำให้นักข่าวเนี่ยเขียนข่าวได้ถูกต้องแล้วก็สร้างวาทกรรมเนี่ยที่เป็นของคนไทยเองผมจะยกตัวอย่างเนี่ย สถานการณ์ในสิงคโปร์เนี่ยไม่มีใครบอกว่าสิงคโปร์โกหกเลย ทั้งที่ตัวเลขตอนนี้เนี่ยจาก 998 นะครับใน 2 เดือนแรกเนี่ยตอนนี้กลายเป็นหมื่นไปแล้วนะครับจะไม่มีใครบอกเลยเขาก็จะบอกว่าเขาไม่ได้ตรวจคนที่เป็น migrant worker แต่ถ้าเป็นคนไทยเนี่ยเสร็จแล้วก็จะบอกรัฐบาลเนี่ย พูดจาเนี่ยโกหก ไม่จริงใจต้องการบิดบังผมจะยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งคือประเทศอังกฤษ เนี่ยตั้งแต่ต้นไม่ได้บิดบังแต่ไม่เคยบอกความจริงเลย บอกแต่ว่ามีคนติด เสียชีวิตในโรงพยาบาลแต่ลืมไปบอกว่าบ้านพักคนชรา ที่เสียชีวิตไปเนี่ยมีเยอะเลยอยู่ๆพอนักข่าวถามขึ้นมาไปตามกันขึ้นมา ก็ปรากฏว่าเพิ่มขึ้นเป็น2เท่า แต่ประเด็นเหล่านี้ในประเทศไทยเนี่ยไม่มี นะครับแล้วก็ เนื่องจากว่า เรามีหน่วยงานเรามีสิ่งที่เป็น ไทยๆอสมเนี่ยซึ่งเข้าไปสามารถเข้าไปในพื้นที่สามารถเข้าไปรู้จักคนนะครับอย่างยกตัวอย่างเนี่ยนะครับในพื้นที่ที่เป็นจังหวัดซึ่งอยู่ห่างไกลเนี่ย คนเหล่านี้เขารู้จักเห็นหน้าในระดับท้องถิ่นเนี่ยฉะนั้นเนี่ยเขาสามารถที่จะรู้ตัวว่าใครเป็นใครนะครับหลีกไม่ได้นี่คือ ลักษณะพิเศษของสังคมไทยสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันให้เห็นขึ้นฉะนั้นนักข่าวเนี่ยซึ่งเขียนข่าวอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลนี่จะต้องออกไปต่างจังหวัดจะต้องไปรู้จะต้องคุ้นเคยกับท้องถิ่นกับสิ่งเหล่านี้เนี่ยถึงจะเข้าใจมิฉะนั้นน่าจะเป็นคำถาม นะครับที่ ซ้ำๆอันนี้คือสิ่งที่ผม
ค่ะคุณกวีว่าเป็นเพราะอะไรคะทำไมถึงนักข่าวถึงไม่สามารถที่จะ นำเสนอสถานการณ์ที่อย่างเข้าอกเข้าใจสถานการณ์โควิด -19 ได้หรือว่าวาทกรรมที่ออกมาเกี่ยวกับประเทศไทยก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยมั่นอกมั่นใจ เกี่ยวข้องกับลักษณะการให้ข่าวหรือว่าแหล่งข่าวที่ให้กับผู้สื่อข่าวด้วยไหมคะ
อันนี้น่าสนใจเป็นประเด็นที่ดีครับผมคิดว่ามันมีหลายปัจจัยนะครับผมขอเริ่มปัจจัยแรกก็คือรัฐบาลนะครับรัฐบาลเนี่ยไม่มียุทธศาสตร์ในการสื่อสารกับประชาชน นะครับ นักการเมืองไทยเนี่ยนึกอยู่อย่างเดียวว่าเป็นนักการเมืองแล้วต้องพูดเก่งพูดอะไรนี่คนต้องเข้าใจไม่เข้าใจก็พูดต่อไปเรื่อยๆซึ่งเป็นความคิดที่โง่เขลามากตามจริงแล้วคนที่เป็นนักการเมืองเนี่ยจะต้องฝึกพูดฝึกสื่อสารประธานาธิบดีของสหรัฐทุกคนเนี่ยจะต้องผ่าน วิธีการพูดการสื่อสารกับประชาชนนะครับถึงแม้ว่าเรื่องที่สื่อสารฝึกมาอย่างดีเนี่ยเวลาสื่อสารกับประชาชนเนี่ยก็ยังมีปัญหาอยู่แม้กระทั่งนะครับทุกวันนี้เนี่ยความน่าเชื่อถือของรัฐบาลแต่เวลาบอกออกมาเนี่ยนะครับเวลาบอกข่าวมาประชาชนก็ยังไม่สนใจอยู่ดีนะครับหมายความว่าไม่เข้าใจนะครับเพราะว่ามุมมองมันเยอะประชาชน มีจำนวน หลายสิบล้านคนนะครับนี่คือรัฐบาลสิ่งที่เป็นแหล่งข่าวประเด็นที่สองเนี่ยคือตัวนักข่าวเองเราต้องยอมรับนะครับว่าขีดความสามารถของนักข่าวเนี่ยมีจำกัด ฉะนั้นการเรียกร้องอย่างผมเรียกร้องว่านักข่าวนี่จะต้องมีความรู้เป็นบูรณาการเนี่ยฟังดูแล้วนะครับฟังดูแล้วดีทำอาจจะยากแต่ไม่ได้หมายความว่าจะทำไม่ได้เราจะต้องมีความตระหนักรู้กับปัญหาที่จะมีขึ้นในอนาคตตั้งแต่นี้ต่อไปเนี่ยปัญหาเรื่อง เกี่ยวกับสาธารณสุขนะครับความเชื่อมโยงนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือความเชื่อมโยงศูนย์กลางนโยบายศูนย์กลางกับนโยบายในภูมิภาคนะครับว่ามันมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรทำไม9จังหวัดนะครับไม่มีใครเขียนเลยว่าทำไม9จังหวัดนี้เนี่ยนะครับจังหวัดเช่นบึงกาฬจังหวัด ในประเทศไทยเนี่ย ที่ไม่มีคนติด โรคโควิดนี้เพราะอะไรเพราะว่า มีผู้นำระดับท้องถิ่นที่เข้าใจสถานการณ์มีผู้นำระดับจังหวัด ที่เก่งกว่านายกรัฐมนตรีหรือยังไงที่รู้ว่าแนวนโยบายการ ตัดสินเนี่ยควรจะทำยังไงควรจะไม่ให้คนนอกออกคนในเข้าสิ่งเหล่านี้เนี่ยประเด็นเหล่านี้ยังไม่มีการวิเคราะห์ที่ดีฉะนั้นมันจะต้องอาศัยความเข้าใจของระบบสังคมไทยระบบต่างๆที่มีอยู่มิฉะนั้นแล้วเราวิเคราะห์ไม่ถูก นะครับอันนี้ผมคิดว่านั่นประเด็นสองประเด็นที่สามคือ ประชาชนคนไทยตอนนี้ถ้าคนไทยเนี่ยดูทีวีทุกช่องเนี่ยจะเหมือนกันหมด และตอนนี้นักข่าวที่อ่านนักข่าวทีวีเนี่ยตอนนี้กลายเป็นอะไรครับกลายเป็นคนที่ช่วยแก้ปัญหาให้รัฐบาลเอาคุณมีปัญหาใช่ไหม 5,000 บาทยังไม่ได้คุณโทรหาผมสิผมจัดให้เนี่ยผมรู้จักอธิบดีคนนี้เดี๋ยวผมโทรให้เลยอ่ะเดี๋ยวดีไม่ดีเนี่ยผมออกอากาศอยู่เดี๋ยวโทรให้เลยทีวีก็ถ่ายโฟกัสไปเลยอันนี้จะอ่านข่าวด้วยจะช่วยคนด้วยจะอ่านรายงานข่าวสดโซเชียลมีเดียเละกันใหญ่เป็นที่ภาษาไทยเรียกว่าเป็นจับฉ่ายกันเลย ฉะนั้น มีความจำเป็น ที่ เราจะต้องให้องค์ความรู้ทั้งของรัฐบาลนักข่าวแล้วก็คนที่บริโภคข่าวตอนนี้คนบริโภคข่าวเนี่ยฉลาดขึ้นแต่ฉลาดขึ้นยังไม่พอที่จะแยกแยะข่าวเพราะตอนนี้ถ้าดูข่าวจากเมืองไทยแล้วเนี่ยจะเห็นว่ามีการปฏิเสธความจริงอยู่เยอะเลยนะครับที่เขาเรียกว่า post truth era นะครับฉะนั้น คนที่เป็นสื่อเนี่ยจำเป็นที่จะต้องหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาแล้วก็เข้าใจแนวโน้มนี้นะครับอย่างที่ตอนนี้ในช่วงนี้เนี่ยผมสบายใจมากที่เห็นสื่อไทยเนี่ยรายงานข้อเท็จจริงทุกวันเลยในสมัยก่อนนี้นะครับก็รายงานเหมือนกันแต่เป็นรายงานข้อเท็จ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 แล้วก็จริงนะครับฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่ามันจะสร้างบริบทใหม่แล้วผมคิดว่า คนไทยก็ดีตอนนี้เริ่มเข้าใจแล้วว่าข้อมูลที่มีประโยชน์ข้อมูลที่มีข้อเท็จจริงจริงๆที่รัฐบาล มีคนพูดที่มีความน่าเชื่อถือเนี่ยมันทำให้ทำอะไรได้ถูกต้องทำอะไรได้เร็วนะครับและตอนนี้จะเห็นว่าการทำงานเนี่ยไม่ได้เป็นไซโลแล้วตอนนี้เป็นวงออเคสตราจริงๆเลยนะครับ
ค่ะ คุณกวีถ้าประเมินในภาพรวมนะคะ สื่อในอาเซียนหรือว่าคนในอาเซียนก็คงจะเผชิญปัญหาคล้ายๆกันนะคะ ประเทศอื่นก็กำลังต่อสู้กับโควิด-19 เช่นเดียวกัน ยังมองเห็นความหวังของกลไกอาเซียนในการทำงานร่วมกัน เพื่อที่จะช่วยให้สถานการณ์ในระดับภูมิภาคเนี่ยดีขึ้นไหมคะ หรือว่าตอนนี้ต้องเป็นระบบต่างคนต่างอยู่ละต้องเอาตัวรอดของตัวเองให้ได้นะคะ
คืออาเซียนเนี่ยต่างคนต่างอยู่ไม่ได้ครับ รับรองแยกกันไปตายอาเซียนต้องอยู่รวมกันแต่เวลาอยู่รวมกันเนี่ยความร่วมมือมีหลายระดับนะครับระดับที่เป็นท้องถิ่นระดับที่มีประเทศติดต่อชายแดนกันระดับที่เป็นเจ้าหน้าที่ระดับรัฐบาลนะครับมันมีความแตกต่างแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่อาเซียนมีและมีความเข้าใจคือสปิริตของอาเซียนว่าเราจำเป็นต้องช่วยเหลือกันนะครับหลายคนอาจจะบ่นว่าในช่วงโรคระบาดเนี่ยไม่เห็นอาเซียนทำอะไรตามจริงแล้วเนี่ยอาเซียนทำเยอะมากมากอาเซียนให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับใน EU นะครับอย่างประเทศสเปนประเทศอิตาลีนะครับฮังการี บ่นอยู่เสมอว่าขอความช่วยเหลือใครก็ไม่ได้ไม่มีใครให้เพราะว่ามัวแต่ช่วยตัวเองนะครับมีแต่ประเทศจีนแต่ในกรณีของอาเซียนนี่นะครับสิ่งแรกที่อาเซียนเนี่ย ทำก็คือช่วยตัวเองก่อนแต่ขีดความสามารถของอาเซียนในตอนนี้ในเรื่องโรคระบาดเนี่ยเนื่องจากมีประสบการณ์มาเยอะตั้งแต่ปี 2007 เรื่องเกี่ยวกับ Action Plan ที่เตรียมมาก็ยังอยู่อย่างเช่น Real Time Exchange of Information นะครับ ก็ทำกันอยู่แล้วทำได้เร็วจึงอธิบายได้ว่า อาเซียนเนี่ยเจอกันก่อน EU เจอกันด้วยซ้ำไปหลังจากที่มีโรคระบาดฉะนั้นเขาเจอกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวียดนามนะครับเป็นตัวตั้ง ตัวตีหลังจากที่รู้ว่ามีคนติดโควิดในประเทศไทยแล้วนะครับก็หลังจากนั้นเพียงไม่ถึง3อาทิตย์เท่านั้นเองก็มีการพบกันแล้วทาง teleconference นะครับตั้งแต่นี้ต่อไปเนื่องจากโรคระบาดนี้นะครับมีผลระยะยาวอาเซียนเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเพิ่มความเข้มข้นนะครับในเรื่องเกี่ยวกับนโยบายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในเรื่องสถาบันนะครับความร่วมมือสถาบันที่เกี่ยวกับสาธารณสุขเนี่ยผมคิดว่าในอาเซียนเนี่ยจะมีความเข้มข้นมากขึ้นและก็ไม่เฉพาะแต่ในอาเซียนเท่านั้นกับคู่เจรจาก็เช่นกันอย่างสหรัฐอเมริกานะครับอย่างประเทศจีนรวมทั้ง EU ด้วยนะครับอันนี้คือมองไปข้างหน้าว่าเรื่องเกี่ยวกับ สาธารณสุขเนี่ยจะเป็น ประเด็นใหญ่และสำคัญที่อาเซียนจะ มุ่งไปข้างหน้าและรวมอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยก็คือว่า ทำอย่างไรนะครับที่จะให้ทุกๆประเทศเนี่ย สามารถผ่านพ้นนะครับวิกฤตนี้ได้ฉะนั้นอาเซียนก็ร่วมมือกันนะครับสัญญาว่าจะต้องให้มีระบบการค้าที่เป็นเสรี เปิดนะครับจะต้องส่งเสริมการลงทุนเพราะนั่นเป็นวิธีเดียวที่จะทำให้คนเนี่ยมีงานทำ ทำให้ ลูกโซ่การผลิตนะครับทั้งในภูมิภาคและของทั้งโลกเนี่ยกลับมาสู่สภาพเดิมซึ่งอาจจะต้องใช้เวลานานนี่คือสิ่งที่อาเซียนได้สัญญากันไว้ฉะนั้นต้อง เราต้องตรวจสอบสื่อมวลชนต้องตรวจสอบผมเนี่ยเฝ้าดูอยู่ทุกวันว่าอาเซียนทำอะไรไปบ้างครับ